สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าว่าการเป็นครูที่ดีนั้นต้องมีลักษณะอย่างไรนะคะ
เราขอยกมาหนึ่งตัวอย่างนะคะ ลักษณะของครูที่ดีตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ยกมาหนึ่งหลักธรรมนะคะ ก็คือกัลยาณมิตรทั้งเจ็ดนั่นเองค่ะ หนึ่ง ปิโยน่ารัก การทำตัวเป็นที่รักต่อศิษย์และบุคคลทั่วไป ควรตั้งตนอยู่ในพรหมวิหารสี่ก็คือ หนึ่ง มีเมตตา สอง มีกรุณา สาม มีมุทิตา สี่ มีอุเบกขา สอง นะคะ ครุที่แปลว่าหนัก เป็นบุคคลที่มีความหนักแน่น มั่นคง ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ จะดำรงอยู่ในความดีไม่หวาดหวั่นต่ออำนาจอบายมุขต่างๆนะคะ สาม ภาวะนิโย การเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีงามแก่การเคารพ สี่ วัตตา การเป็นผู้มีมานะในการตักเตือนสั่งสอน เพื่อให้ศิษย์มีความรู้ความสามารถและเป็นคนดีนั่นเองค่ะ ห้า วจนะขโม เป็นผู้ที่มีความอดทนต่อถ้อยคำ โดยมีเจตนาที่ดี เป็นที่ตั้งการอดทนต่อกิริยาวาจาอันก้าวร้าว รุนแรงของผู้อื่นได้ หก คัมภีรัญจกถังกตา สามารถขยายความที่ยาก ให้แก่การเข้าใจ การตีความในวิชาการนั้นๆ ให้ละเอียดลึกซึ้ง แก่การเข้าใจ ให้แก่ศิษย์ของเราได้นั่นเองนะคะ เจ็ด โนจฐานีนิโยชเย คือการรู้จักและแนะนำให้ศิษย์ไปในทางที่ถูกที่ควร คือไม่แนะนำให้ศิษย์ไปในทางที่เสื่อมเสีย หรือชักชวนไปสู่อบายมุขนั่นเองค่ะ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ลักษณะของครูที่ดีตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะสำหรับดิฉันนะคะ ขอจบการเล่าให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ